เราก็จะมาคุยว่าการฉายแสงคืออะไร หลายคนก็ถามว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหม เจ็บ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการฉายแสงนะคะ ซึ่งก็ได้ฉายแสงไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง ตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ร่องรอยการขีดเส้นนะคะของคุณหมอ ซึ่งก็เริ่มจางไปแล้วบางส่วนนะคะ เราก็จะมาคุยว่าการฉายแสงคืออะไร หลายคนก็ถามว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหม เจ็บ การฉายแสงหรือที่คุณหมอจะเรียกว่าการฉายรังสีนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการบำบัดรักษาโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งก็เป็นการใช้รังสีที่มีพลังงานสูงเนี่ยฉายไปยังตำแหน่งที่ที่เป็นโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณเต้านมลำคอศีรษะนะคะ หรือบริเวณช่องท้องนะคะ ซึ่งก็เอ่อก็ขึ้นอยู่กับประเภทของมะเร็งนะคะ ระยะของมะเร็งรวมถึงความพร้อมสุขภาพของผู้ป่วยด้วยนะคะ คราวนี้การฉายรังสีเนี่ยใช้เวลาในการฉายจำนวนครั้งคุณหมอจะเป็นผู้ระบุนะคะ การฉายแต่ละแต่ละครั้งใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ประมาณประมาณไม่ส่วนตัวไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ยกเว้นวันไหนครั้งใดที่คุณหมอให้มีการสแกนนะคะ หรือเอ็กซเรย์เพิ่มเติมก็ใช้เวลาเพิ่มเติมก็ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะถ้าเป็นมะเร็งเต้านมนะคะเวลาเข้าไปรับการฉายแสงเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็คือถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเป็นชุดของโรงพยาบาลนะไม่สวมไม่สวมชุดชั้นในนะคะ ไม่สวมยกทรงนะคะ แล้วก็จะเข้าไปนอนในห้องฉายแสง ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่นะคะคอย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 ช่วยเหลือนะคะ ถ้าเป็นเต้านมก็จะนอนในท่าราบนะคะ จะยกแขนขึ้นนะคะ ด้านถ้าเป็นเต้านมด้านซ้ายก็ยกแขนซ้ายขึ้นนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะจัดท่าในตำแหน่งที่คุณหมอรังสีเนี่ยได้มีการตีเส้นไว้แล้วนะคะ ขีดเส้นไว้แล้ว ก็จะจัดท่าให้ให้เครื่องมือนะคะ ก็จะได้ฉายแสงไปยังตำแหน่งที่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 ถูกต้องนะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีนะคะ ความรู้สึกในขณะฉายแสงไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะคะ เพียงแค่รู้สึกเหมือนกับฉายเปิดไฟอะค่ะเหมือนกับเปิดไฟส่องมาที่ ที่บริเวณเต้านมของเรานะคะ บริเวณที่เป็นมะเร็งบริเวณที่คุณหมอตีเส้นล้อมกรอบไว้ หลังจากฉายแสงเสร็จแล้วนะคะ ครั้งต้นครั้งแรกๆเนี่ยก็จะไม่มีอาการนะไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยนะคะ แต่ผ่านไปสักประมาณแสงที่สิบนะคะ ก็จะจะเห็นว่าผิวหนังของเราเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มคล้ำลงนะคะ เป็นสีเข้มๆเหมือนกับเราไปตากแดดนะคะ แต่ก็มีบางคนนะคะ ก็จะเข้มมากไหม้นะคะ ดูเหมือนอาการกับไหม้นะคะ คุณหมอก็จะให้ทายานะคะ เป็นยาเป็นครีมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าวิธีการดูแลของผู้ที่รับการฉายแสงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครีมที่ช่วยทาก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีอาการปวดแสบปวดร้อนนะคะ ซึ่งพอผ่านไปครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ ก็คุณหมอก็จะให้ดูแลรักษาตัวเองเช่นเดียวกับขณะทำการฉายแสง การดูแลรักษาตัวเองขณะฉายแสงแล้วก็หลังจากฉายแสงประมาณหนึ่งเดือนก็เพียงแค่อย่าให้โดนบริเวณที่เราฉายแสงเนี่ยอย่าให้โดนแดดนะคะพยายามที่จะต้องให้เขามีอากาศถ่ายเทนะคะ พยายามที่จะให้เขาเปิดนะเปิดบริเวณฉายแสงเนี่ยให้ได้รับอากาศนะคะ โดยที่ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมก็คุณหมอก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้สวมบราในชุดชั้นในนะคะ ก็ให้ถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องสวมจริงๆก็เป็นเป็นเสื้อเป็นเป็นเสื้อซับนะคะ เป็นเสื้อซับไว้นะคะเอ่อแล้วก็อาบน้ำการอาบน้ำจริงๆแล้วคุณหมอจะหลีกเลี่ยงการให้สัมผัสน้ำโดยตรงนะคะ แต่เราก็สามารถอาบน้ำได้นะคะ เพียงแต่เปิดน้ำไหลผ่านนะคะ ไม่ไม่ฟอกสบู่ ไม่ขัดถูนะคะแล้วก็ซับด้วยผ้าผ้านุ่มๆนะคะ ซับบริเวณที่ที่เปียกเนี่ยซับด้วยผ้าขนหนูนุ่มๆ แล้วก็ยังยังยังไม่ให้ขัดถูแรงๆนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะเน้นย้ำในเรื่องของการไม่ให้เกิดแผลนะคะ เพราะถ้าเกิดเกิดแผลบริเวณที่ฉายแสงเนี่ยจะต้องยุติการฉายแสงก่อนเพื่อรักษาแบบเพื่อรักษาแผลนั้นนะคะ อาการของส่วนตัวเนี่ยไม่มีแผลที่เกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่บริเวณรักแร้ซึ่งจะมีเนื้ออ่อนเนี่ยจะมีอาการแสบบริเวณผิวของรักแร้ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ซึ่งก็พยายามที่หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหงื่อนะคะ แล้วก็การดูแลวิธีการดูแลไม่ให้อักเสบเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดในชีวิตประจำวันก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในท่าลักษณะของการเท้าสะเอวเพื่อที่จะให้ไม่ให้เกิดการเสียดสีก่อนของของผิวหนังบริเวณรักแร้นะคะ การฉายแสงนะคะไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะพอผ่านไป ยี่สิบห้า ครั้งแล้วก็คุณหมอก็จะให้ดูแลรักษาตัวเองนะต่อเนื่องอีกหนึ่งเดือนนะคะ อาหารที่รับประทานคุณหมอก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ เป็นอาหารที่ทานได้โดยปกติ อาหารที่ห้ามอยู่แล้ว เช่นอาหารหมักดองนะคะ ก็ก็เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรื่องการฉายแสงก็น่าจะเป็นประโยชน์นะน่าจะเป็น กำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับการฉายแสงนะคะจะได้ไม่ กังวลนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ